ท่านมานพ คีรีภูวดลขอเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพ คีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์คนเชียงใหม่ ท่านประธานครับผมอยากจะมีส่วนร่วมในการอภิปรายรายงานของกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจ นะครับว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาเรื่องสุราพื้นบ้านนะครับ เมื่อกี้ท่านจิรายุบอกว่าเห็นด้วยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับของผมเนี่ยคูณอีกหนึ่งล้านครับท่านประธานครับซึ่งผมจะมีเหตุผลนะครับ ท่านประธานครับถ้าหากว่าผมเป็นนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี รัฐมนตรีและผู้บริหารนะครับผมจะไม่รอให้กรรมาธิการศึกษาครับ ผมมีโอกาสแล้วผมจะพัฒนาเรื่องนี้ ทันทีนะครับ แต่เมื่อว่าคณะกรรมาธิการชุดนี้ได้ศึกษา ผมเห็นด้วยในข้อเสนอทั้งสี่ประการนะครับในการแก้ไขกฎหมายทั้งสี่ข้อในข้อเสนอในรายงานนี้ครับท่านประธานครับแบบนี้ครับที่ผมอยากจะ ให้ท่านประธานทราบแล้วก็ที่ประชุมทราบนะครับ การพัฒนาเศรษฐกิจจากล่างขึ้นบน การพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานความหลากหลายทางชีวภาพและทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศนี้นะครับ โดยเฉพาะทรัพยากรความหลากหลายชีวภาพ ทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละภูมิภาคในแต่ละพื้นที่เนี่ย มีเยอะแยะมากมายครับยังไม่ได้ถูกมาใช้ครับท่านประธานครับซึ่งหลายเรื่องเกี่ยวข้องกับกฎหมายหลายตัว เกี่ยวข้องเรื่องของกฎหมายด้านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมด้าน อุทยานนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราเปิดพื้นที่การพัฒนาเศรษฐกิจด้านความหลากหลายชีวภาพเนี่ย เป็นต้นทุนนะฮะเป็นต้นทุนที่จะทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้กับทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยได้ต่อยอดได้แปรรูปได้พัฒนา เหล่านี้ครับท่านประธานเราไม่ได้นำเข้าวัตถุดิบหรือความรู้ หรือทรัพยากรใดๆแล้วครับเพียงแต่ว่าเราเอาสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าได้มอบให้เรานี่แหละครับแต่ละพื้นที่นะครับต่อยอดในอดีตมันก็มีอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่ามีกฎหมายมาห้าม ผมอยากยกยกตัวอย่างอย่างนี้ครับท่านประธานครับทุกวันนี้เราพูดถึงเรื่องของภูเขาหัวโล้น จากการปลูกพืชข้าวโพด ซึ่งเป็นพืชข้าวโพดที่เป็นเลี้ยงอาหารสัตว์นะครับ พี่น้องชาติพันธุ์ของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องม้งพี่น้องลีซูหรือเผ่าอื่นๆในอดีตเขาทำเหล้าข้าวโพดครับท่านประธานครับ ทำในพิธีกรรม หลายท่านบอกว่าเหล้าข้าวโพดของพี่น้องลีซูและพี่น้องม้งเนี่ย ดีกรีเนี่ย ดีกว่าวอกก้าด้วยดีกว่าเตอร์กีร่าด้วย นะครับหลายคนก็อยากจะชิมอยู่แต่เพราะ กฎหมายต่างๆที่กรรมาธิการได้รายงานในที่ประชุมเนี่ยครับเป็นข้อจำกัดและเป็นอุปสรรคนะครับจึงไม่สามารถที่จะพัฒนาองค์ความรู้ ทรัพยากรของพี่น้องในพื้นที่ได้ เรายังมีทรัพยากร อีกเยอะแยะมากมายครับท่านประธานครับ เมื่อกี้ คุณพิธาครับหัวหน้าพรรคผมพูดถึงเรื่องของทรัพยากร พูดถึงเหล้าเหล้าดาวลอยที่อมก๋อยที่แม่ตื่นนะ ผมไปศึกษากับผู้อาวุโสครับท่านประธานครับ เวลาชาวบ้านเขาทำ สุราพื้นบ้านเนี่ย สิ่งสำคัญคือต้องมีแป้งเหล้าต้องมีวัตถุดิบว่าจะใช้วัตถุดิบอะไรในการทำ สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องน้ำครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นดินน้ำป่าเนี่ย มันจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการผลิตสุราพื้นบ้าน หากว่ามีการสนับสนุนให้ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆได้ใช้ศักยภาพได้ใช้องค์ความรู้มีระบบการสนับสนุนที่ถูกต้องและเป็นธรรมและมีระบบวิทยาศาสตร์ความรู้ นวัตกรรมต่างๆลงไปสนับสนุนนะครับผมเชื่อมั่นว่า สิ่งที่มันจะดำรงอยู่นอกเหนือจากเศรษฐกิจเรื่องของ ทรัพยากร ความหลากหลายชีวภาพนี้นะครับที่จะมาแปรรูปหรือว่าจะพัฒนาเป็นสุราต่างๆเนี่ยครับเขาจะต้องรักษาทรัพยากรที่เป็นที่มาของการผลิตสุราไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นป่าไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรเพราะนั้นสิ่งที่เราทำเรื่องหนึ่งเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับอีกหลายเรื่องครับท่านประธาน ผมจึงจึงเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเรา ได้ทำจริงๆนะครับรัฐบาลได้หยิบยกข้อเสนอของกรรมาธิการอนุกรรมาธิการชุดนี้ ซึ่งเป็นอำนาจของท่านที่สามารถทำได้นะครับในการแก้ไขกฎหมายสี่ข้อนะครับที่กรรมาธิการเสนอเนี่ยผมคิดว่าสำคัญที่สุดสิ่งที่เราจะเห็น สิ่งที่เราจะมีโอกาสได้เห็นสิ่งที่เรากำลังจะทำให้พี่น้องประชาชนนะครับ สำคัญที่สุดคือว่า เรากำลังจะพัฒนาการแข่งขันที่เป็นธรรม เรากำลังจะจะสร้างความเสมอภาคในการแข่งขันครับท่านประธานครับ ที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าการลดความเหลื่อมล้ำ ของพี่น้องประชาชน ในทางเศรษฐกิจ ท่านประธานเรานึกภาพดิครับ พี่น้องประชาชนที่ยังดำรงรักษาเมล็ดพันธุ์ไว้ที่เยอะที่สุดนะครับผมยืนยันว่าเยอะที่สุด มีงานวิชาการของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีงานวิชาการของศูนย์มนุษยสิริธร พี่น้องชาติพันธุ์ปกยอพี่น้องกะเหรี่ยงที่ยังคงรักษา ระบบการทำไร่หมุนเวียน นะครับหรือเกษตรแบบธรรมชาติเนี่ยนะครับ ยังมีการรักษาเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านไว้เยอะที่สุดในระบบธรรมชาติ ซึ่งยังไม่มีใครไปครอบครองยังไม่มีการไปตัดต่อหรือเป็นระบบไฮบริดนะครับเพราะนั้นคือฐานทรัพยากรเหล่านี้นะครับที่มันมีอยู่เนี่ยถ้าหากว่า กระบวนการแปรรูปสุราเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาฐานทรัพยากรโดยการแก้ไขปัญหาข้อจำกัดคือข้อกฎหมายที่มีอยู่ตอนนี้ โดยผู้บริหารรัฐบาลผมเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าบรรยากาศ การไปเที่ยวแต่ละพื้นที่การไปสัมผัสแต่ละพื้นที่ นะครับท่านประธานไปที่เชียงใหม่ก็อยากจะซื้อของฝากที่มันเป็นของที่ระลึกท่านประธานไปที่แม่ฮ่องสอนไปที่อมก๋อยไปที่เชียงรายไปเจอวัฒนธรรมต่างๆสิ่งเหล่านี้ต่างหากคือมันคือคุณค่า เราพูดกันว่าเราจะขายวัฒนธรรมกันยังไงเราพูดเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อันนี้แหละครับของจริงครับท่านประธาน ของจริงแหละครับที่จะเกิดการสร้างมูลค่าและการดำรงความเป็นตัวตน รักษาความเป็น สังคมไทยที่บนฐาน พหุวัฒนธรรมพหุสังคมครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับ